ด่วนรองผอ. CIA สหรัฐดอดพบบิ๊กตู่ชั้นความลับปิดข่าวเงียบเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางเข้าปฏิบัติภารกิจที่ทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่ช่วงเช้าโดยน่าสงสัยว่าไม่มีการบรรจุวาระของนายกตลอดช่วงเช้าซึ่งอย่างไรก็ตามเมื่อเวลา 9:30 น.สำนักข่าวกรองกลางของสหรัฐหรือ CIA ประสานเป็นการภายในโดยรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองขอเข้าพบพลเอกประยุทธ์ในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมซึ่งไม่มีการแจ้งในรายละเอียดของการเข้าพบในครั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำนักข่าวกรองกลางของสหรัฐหรือ CIA เป็นที่รู้จักในฐานะหน่วยงานลับและทำงานสืบข่าวกรองด้วยเทคนิคกระบวนการที่ลึกลับซึ่งเข้าพบกับพลเอกประยุทธ์ในครั้งนี้น่าจะมีประเด็นสำคัญขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ